เจ ธนาคารลูกเริ่มแล้ว เอ้ยเจเจ
ป๊าป๊า
เริ่มแล้ว
ยังไม่พร้อมเลย
เอาดิ อุ้ย
ใครยิงวะป๊าเจ๊ใครยิงอะไร
ไปไปอยู่ข้างไปอยู่ข้างไปอยู่ข้าง
ใครยิงเจก็ไม่รู้
ไปอยู่ข้างไปอยู่ข้าง
หมดเลย
มันอาละวาดแน่มันตื่นมามันไม่ได้เล่นเลยมันอาละวาดแน่
ไอ้นีออนเว้ยไอ้นีออน
เฮ้ย มันติดเล่นอะไรอ่ะ
เออใครไม่รู้มันยิงอ่ะลุง
อะไรกูที่ไหนกูไม่ทักอะไรเลย
ไอ้นีออนมันยิงไม่มี
ยิงเจไม่หยุดเลย
เฮ้ยทำไมมึงถึงยิงเพื่อนอ่ะ
เออ
ขนาด
ติดเล่นอะไรวะ
โดนบอสเจด่าแน่
ใครไม่รู้ยิงเจ
เออกูก็โดน
มันเป็นยังไง
ไม่รู้ skin สีส้มๆ
สีส้มๆยิงกี่รอบเปลี่ยนกันเลย
หลายรอบเลยนะไม่ถ้วนอ่ะไม่ได้เล่นอ่ะ
เปลี่ยนจะกินหนีเลย
เหมือนว่าเกมมันเป็นตัวตลกขายขำอ่ะ
พี่คิงก็โดน แก๊งเราเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
เนี่ยแหละ skin นี้แหละเอ้ย
เออ skin คล้ายๆแบบนี้เลยที่คาดหวังว่าจะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เจ
ไม่พาร์ทไหมแข็งอ่ะสีฟ้าปะ
เฮ้ยแล้วแม่งหากันจริงจังเลย มันหากันใหญ่เลย
ซ้ายดูซ้ายดู
กูไม่ได้แล้วกู ไม่อยากจับมือใครโดมี
เอามา เอา มาไปลูกปะ
แล้วมันขึ้นไม่ได้มันเป็นจังไหนวะ
มันเป็นจังไดแล้วเนาะความฮัก
ใครมันนั่งอยู่ปะ
ใจเย็นๆมีมีเหรอเฮ้ยเฮียมึงใครเนี่ย
มันมีคนนั่งอยู่
มึงมึงมายังไงเนี่ยไอ้โคบ
อ้าวกูขึ้นรถพี่คันเหรอโทษโทษโทษ
ไอ้เวนกูก็ว่าแล้วลูกกูขึ้นไม่ได้
โทษ โทษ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 
โอ้
โทษขึ้นรถพี่คันโทษโทษโทษ
ที่เขาเอาหาไป
วนไปแบบกระจกแม่งทึบด้วยแม่งต้องกดมุมมองที่หนึ่งเข้ามาดูอ่ะ
โทษโทษ
ตื่นเบิร์ด